มาพี่น้องกลับมาถึงบ้านที่นี่ มาได้แกงปลาเด้บัดนี้ไปมาเบิดมื้อแล้วพี่น้องกินอะไรก็ไม่เหมือนกินกับข้าวบ้านเรามาจ้า อืม อืม อร่อยมาก มาค่ะ พี่น้องมาทานอาหารเช้าด้วยกัน นี่เป็นขนมปังแล้วก็ชีสแล้วก็กาแฟดำ คุณลุงพามา เดี๋ยวจะไปดูรถกันจ้าพี่น้อง นี่ค่ะ กลับมาถึงบ้านสองคนสองเมนูจ้า แกงปลาใส่เห็ดแล้วก็คุณลุงกินอาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะผัดเส้นอูด้งมาจ้ากินด้วยกันมาเด้อ มาพี่น้องสบายดีบ่พี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับแกงปลาพี่น้อง นี่ค่ะ มาล้างถ้วยซอยในพี่น้องถ้วยจานยังไม่ได้ล้างเลยไปเบิดมือค่ะมื้อนี้พ่อใหญ่กินไปแล้วอาหารญี่ปุ่นอืมเจ้าสิกินหยังพี่น้องแต่ละมื้อกินได้แต่ปลานี่แหละมากหลายอืมไปเบิ่งรถมาแล้วค่ะมื้อนี้ไปเนาะบ่มีเพิ่นยังแบบ เพิ่นเพิ่นบอกว่ามันมีแต่คันใหญ่ๆเพิ่นก็เลยยังบ่ทันได้ตัดสินใจ มันจะมีอยู่คันละมันมีในราคาคันละสองล้านขึ้นไปพี่น้องอยู่นี่ก็ประมาณสามแสนสามแสนเกือบสี่แสนโคนเนาะค่ะเนาะเราไม่สามารถที่จะซื้อแพงได้เราบ่สามารถที่จะซื้อแพงขนาดนั้นได้พี่น้อง เพราะว่าข่อยเฮ็ดงานผู้เดียวพ่อใหญ่บ่ได้เฮ็ดงานเนาะจะเราไม่จำเป็นอ่ะพี่น้องซื้อคันน้อยๆก็พอค่ะ เพราะว่าหนึ่งเราก็ไม่ได้ขับไปและที่ไหนมากมายคันเก่าก็ยังขี่ได้แต่ลุงแกอยากเปลี่ยนเป็นไฟฟ้าที่เล่าให้ฟังเหมือนเมื่อวานเนาะนั่นแหละค่ะพี่น้องส่ำเงินเดือนข่อยก็บ่พอจ่ายดอกพี่น้องทูๆไทยๆค่ะอืมแซ่บ วันนี้ไปซื้อหลายอย่างอยู่พี่น้อง ไปร้านนั้น ไปหลายหม่องค่ะพี่น้อง ไปซื้อท็อปมาตาส ภาษาบ้านห้องยัง ที่รองที่นอนนะพี่น้อง อยากได้หนาอันเก่า คือปวดหลังค่ะ เป็นเพราะว่าเฮาอายุมากน้ำแหละพี่น้อง เพราะว่าเราอาการไวไว้ท้องค่ะก็เริ่มเจ็บนั่นเจ็บนี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยเปลี่ยน เป็นความคิดหรือเปล่ากับบ่รู้คือกัน ไปหลายหม่อง ใส่เงินไปหลายมื้อนี้ หามาได้ก็ต้องซื้อต้องใช้ค่ะพี่น้องเป็นเรื่องปกติ บ่แม่นว่าเงินเดือนได้หลายสิบ่ใช้เงินเดือนหลายแฮ่งใช้หลายค่ะพี่น้อง ทุกอย่างต้องอยู่ต้องกินเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ วันๆซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่น ค่ากับข้าวสองคนผัวเมียก็สิตกอยู่ประมาณเดือนละสี่พันค่ะ เดือนละสองหมื่นบาทบ้านเราเนาะ นี่ไม่รวมค่าเสื้อผ้าไม่รวมค่าเครื่องสำอางไม่รวมค่า อย่างอื่นนะพี่น้อง หาใช้หากินค่ะพี่น้อง คันมันสิรวยเดี๋ยวมันก็รวยเองแหละพี่น้องเก็บบ้างแหละแต่ถึงขนาดเราก็ไม่ได้เก็บบางเดือนก็ไม่ได้เก็บเลยเนาะค่ะนะบางเดือนก็เก็บ ค่าใช้จ่ายมันก็มีมาตลอดค่ะพี่น้อง อืม ช่องนี้บ่มีหยังค่ะกินไปคุยไป มาอยู่เดนมาร์กสิ ปีนี้ปีที่สิบเก้าแล้วค่ะนะ ถามว่ามีความรู้สึกจั่งใด ก็ปกติก็ปกติแหละพี่น้องทำงานก็กลับบ้าน ไปทั้งวัน พ่อใหญ่สิไปเตะฟุตบอลเพิ่นก็เลยต้องฟ้าวมาเนาะ อืม พี่น้องมีข้าวเหนียวเหลือ เอามาใส่ของหวานเซยแซ่บเซยพี่น้อง